สวัสดีค่ะ แม่หมอมือทองชาลีทาโร่ดวงโชคลาภประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิชายามอัฐกาล คนเกิดวันอาทิตย์โชคลาภจะมาจากสิ่งที่มองไม่เห็น มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาจากคนรัก จากการเดินทาง ยวดยานพาหนะ ทะเบียนรถ หรือตั๋วเดินทางก็ได้ค่ะ นอกจากนี้ยังหมายถึงโชคลาภที่มาจากการงานก็ได้นะคะ คนวันจันทร์ยังไม่มีโชคนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยสบาย เดี๋ยวรอให้หายป่วย ก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะ คนวันอังคารจะได้โชคจากเพื่อนฝูง ได้โชคจากญาติสนิทมิตรสหาย แต่ไม่ได้เป็นโชคจากการเสี่ยงโชคนะคะ แต่เป็นโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับการเงินการงาน หรือเป็นโชคลาภจากการเดินทาง คนวันพุธจะได้โชคลาภก้อนใหญ่จากเลขที่บ้านนะคะ มีเกณฑ์การเสี่ยงโชค คนวันพฤหัสจะมีโชคจากต่างถิ่นต่างแดน โชคจากทางไกล สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือการไปไหว้พระขอพรจะทำให้มีโชคมีลาภนะคะ คนวันศุกร์จะมีลาภนะคะ หรือลาภปาก มีคนเลี้ยง มีคนเปย์ ได้โชคลาภจากการเดินทาง โชคลาภจากทางไกล คนวันเสาร์มีโชคนะคะ แต่ก็เหมือนมีอะไรบางอย่างขัดขวางอยู่ ลองทำบุญกับคนแก่ เด็ก คนป่วย คนชรา ลองเอาเลขพวกนี้มาเสี่ยงโชคดูนะคะ ค่ะ ก็จบแล้วนะคะ สำหรับคลิปดวงโชคลาภ ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ